ใกล้น้ำกัน ตัว ตัวนี้รอบแรกได้เนาะ อ่ารอบแรกพี่น้องเลย เอา เต็มเต็มเต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ พอ เต็มสิบให้เท่าไหร่ตัวนี้ จังว่า ถือว่าโอเคผ่านเนาะชุก
จักว่าแต่มัน
เนาะมึงก็ชอบผล โอ้มึงแน่น่ะคนกุ้มอยู่ โอ้ยยังของเจ้านี่
ยังวะ
โอ้โห จะโตในถ้วยพี่น้องเนาะ
เพราะแต่ก็ต้องบีบแห้งในเสียจอยแล้วบีบ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาต่ออีกคลิปพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ยัง อยู่บ้านดงมักยางพี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายังอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนสาวจอยสาวผลเพิ่นพี่แหละเนาะพี่น้อง อ่าก่อนสิกลับบ้านกลับซองก็เดี๋ยวเอา ของฝากเนาะให้กับทางสาวจอยไว้ให้กับ เขาพอสร้างเพื่อนอีกก้อนพี่น้องเลย เอาให้เมื่อวานนี่เติมเมื่อแล้วแล้วว่ะเนาะ <laughs> ฮะตอนนี้ก็เวลานาทีก็ถือว่ายับมอจอจันใกล้สิค่ำแล้วได้เนาะพี่น้องเนาะแต่เว้นใกล้อ่าสิรับขอบฟ้าแล้วได้ อ่ะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย อ่านี่ก็ เข้าสี่โมงอ่าสี่โมงเข้าห้าโมงแล้ว ตั้งเขาสร้างรถเพิ่นเก่ายังไม่ยอม ใส่จวดจวดอยู่ที่นี่กะ <laughs> เพิ่งมาได้สิออกคำสั่งนะ ฮะ
ทางยังแหละ
เอาคำสั่งว่าเอ้ยล่างคุล่างคุล่างเคียงสินะ
แหละเปิดปูนนั่นแหละ
เออเบิดปูนก่อนบ่ <laughs> อ่าช่างไปอย่างเมื่อก็คุ้มให้เมื่อนะพี่น้อง
โอ้ ไล่เมื่อเลยเนาะ
ว้ายมันค่ำเลย พาเมื่อทอน อยู่นี่รถบ่พาเมื่อเทื่อก็ถ่ายคลิปนี่บดมือแล้วมื้อนี้ อ่า คืออัน ก่อขึ้นจะก้อนอ้ายจังชายเล็กเทื่อนึง
ฮะ
อันนี้นะ
เด็กกันไหน
อันเล็กอันอันคือเจ้าเสียบนี่
กำลังลงนี่แหละกำลังอันนี้ก็เบิดน่ะเทเอ็นนี่เทฮับหลังเลยแม่น
เอ อยัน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 ว่า ก่อขึ้นสองก้อนใช้เล็กก่อขึ้นสองก้อนใช้เล็ก
โอ้แล้วเล็กเขาก็ใส่เสียบใส่เสาขึ้นเนาะ
โอ้ อันบัดเฮือนน้องมูน่ะก็ขึ้นสองก้อนใส่เล็กก็ขึ้นสองก้อนใส่เล็กเด้
เออก็เสียบใส่เสาได้
เออ
เอออันนี้ก็สองก้อนก็ใช้เล็กแล้วนี่
โอ้อันเดียวกันเนาะ
ก็ที่เสียบเล็ก
อ่าอ่า เออเอาพี่น้องอันนี้นั่น
เออนี่เขาก็เสียบเนี้ยนี่ใบมัด
ที่บาวต้าถามเนาะบริเวณวัติหรือว่าตำหนิอหย่างเด้อเนาะพี่น้องเนาะเว้า เว้ากันได้ก่อน อ่านักน้อยบัดชีดราม่าบาวต้าอีกว่าเออบาวต้าหาติหาตำหนิอย่างชั้นอย่างซี่ ถามเนาะเพื่อความฮู้ กับที่ผู้บ่ฮู้พี่น้องเนาะผู้ที่ฮู้แล้วก็แล้วไปผู้บ่ทันฮู้แล้วก็ถามเนาะ อ่า เพราะว่า เพื่อนน้องโมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้คำสั่งเนาะมาจาก อ่าอ้ายเพิ่น อ่ามาแต่ไทยพี่น้องเนาะยันว่าสร้างอยู่พุ่นกับสร้างอยู่พี่พี่น้องเนาะในการเฮ็ดนู่นนี่นั่น อ้าวจังไดสาวจ้อยยิ้มแป้นอยู่ ผู้แล้วนั่นลี่เอาเอาแนวเฮาเว้ากันนี่ เอา
ให้ไผอันนี้
นี่ให้อันนี้ให้สาวจ้อยนี่
ข่อยกำลังว่าสิฮับเขาข่อย
บ่เออเอาเด้เอา
แม่นบ่
เออ
อ่า
เออ แต่
ถือเอาถือว่าเห็นให้แล้ว
ไปใช้เครื่องหนึงน่ะ
เอา
คนละคน
คนละคนได้นะทั้งพวกมันในช่างรถ แบ่งกันเนาะโดยสบาย <laughs> แบ่งกันแบ่งกัน อืม
เพิ่นเอาควายเอางัวชนกันไว้กินซ้ำคัก
เอาไว้กินซ้ำไรกินแล้วก็เอาไว้เติมมื้ออื่นเนาะ ชาตาข้างเมื่อเมีย สงสัยได้ มีมีพิรุธแท้วะแล้วเนาะ ฮะพี่น้องเนาะอ่าถือว่า ก่อนสิกลับบ้านกลับซองกับเบิ่งก่อนเนาะ อ่าเดทเบิ่งน้ำกันอีกก่อนพี่น้องเลย เอาคาราบาวเนาะให้ตั้งคาพอเพิ่นเติมแล้วว่าพอมื้อนี้ เติมแล้วอ่าจังได๋สิกลับแล้วว่าบัดนี้ โอ้เอาบล็อกเอาบล็อกอยู่ไหนพี่บ่ ฮะ บล็อกบ่อยู่นี่ติ บล็อกบล็อกหยังบล็อกแก้วบ่โอ้อยู่ไหนจังบล็อกแก้วสาวจ้อย นี่เออนี่นะพ่อนี่นี่ นี่นี่นี่ เพิ่นอยากได้บล็อกแก้วว่าซั่น อืม โอ้ประตูก็มีแล้วได้สาวจ้อยแล้วนะ โอ้ประตูก็มีเรียบร้อยแล้วได้พี่น้องนี่นะโอ้ จัว เม็ดเช็ดแล้วได้นี่ <laughs> ละบาดนี้ <laughs> แต่เพิ่นรออย่างพี่น้องเนาะ โอ้ยังยังยังบ่พอสองลูก บ่พอสองลูกสองก้อน เบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยว งูเขาเบิ้งนั่นก็ คือพากันจมกันโอ้ยโอ้ยอยู่ <laughs> ไฟอันหวดเข่าสาวจ้อยแล้วนี่บ่แม่นมอดอะบ่นี่ คือบ่เห็นควัน
Rồi cho anh vàng con rồi. Bạc rồi. Chợ cái chứ, cho on luôn như nó Chỗ nó nọ biết. Chỗ liềm mà nữa. ตามมานะมันปูนห้องนะกะกลงกันมันเริ่มปูนมัน
ทางพ่อเพิ่นนี่มีแต่แผนกติดลูกแก้วนะของพ่อเพิ่นเนาะ
เออบ่อยติดไปเฮ็ดเลย
<laughs> เออผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นแหละเป็น
บ่ได้เวทก็บ่เป็นเนาะ
อ่าผู้ใดบ่เฮ็ดบ่เป็นคือลูกนี่เป็นแต่ว่าเป็นแต่ท่วง
แม่นความ
แต่ว่าว่าสิเฮ็ดลีบ่เป็น
Nhặt cái này đi bạc mà này.ปูน เออ
เอาเอา เอาเอาว่างได้พอไป ตกใจหลังนะ เอาขออนุญาตเนาะตกที่หลังตีนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิดละ เอ๊บ เป๊ะแม่นบ่ แน่ใช่แน่ขัวพี่น้องเอ้ย หวังว่าคือสิเข้าเป้า
บ่ติดก็บ่เป็น
โอ้มาเห็นเวียกเลยเลย
เรียมนะยูตอนน่ะ ที่บ่ยังไง
แนวแนวอ่า
โอ้เรียมก็เรียมมันก็เอา
แนวแนวมันจังหวะตั้งเสลียงเนาะพอเนาะมันเลยอยากยากแหน่จังหน่อย
ก็ เอออันก็เรียมอ่ะเออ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 
แต่คือจังหวะตั้งตรงเลยนี่แม่น บ่ยากนะ
เจาะกันไหนบ่น่ะ ยูกันน่ะ ยูบักน่ะ
อืม คุ้มกันได้พี่น้องเอ้ยบัด เบิ่งใกล้ๆน้ำกัน ตัว ตัวนี้รอบแรกได้เนาะ อ่ารอบแรกพี่น้องเลย เอา เต็มเต็มเต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ พอเต็มชิปให้เท่าไรตัวนี้
ว่าเลย
จังว่า ถือว่าโอเคผ่านเนาะ ผ่านแล้ว
ผ่านบ่
โดยถือถือว่าครั้งแรกก็พอนี่
ครั้งแรกแล้วนี่เด้
<laughs> ครั้งแรกพี่น้องเลยนะแต่
เบิดเท่านี้แม่นบ่
เออก็โอเคแล้ว มันก็ฮะเนาะเลี่ยมล่ามมันก็คือว่าตรงกันอยู่
ธรรมดาธรรมดา
มันก็เออมันก็ทำนี่แหละบอก
มันบ่เคยตั้งจะเทือมือแรกเลย
บ่เคยตั้งจังเทื่อเบิ่งนี่กว่าแต่ว่าเออมีประสบการณ์แล้วยังเฮ็ดบ่ถูกอยู่เลยเออแม่นนี่บ่เคยจักเทื่อ
ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทือ
อืม
คันตั้งคือเจ้าว่าว่าตั้งใจตั้งใจเออได้
เออนั่นโอเคแม่นบ่เออ อ่าเก่งๆแล้วทำนี่เก่งๆ ถือว่าบ่มีบ่มีบ่ติแล้ว โอ้ว่าแล้วก็ อ่าไปประท้วงน้องท้องใสแล้วก่อน มันเฮาใหม่แล้วจักน้องท้องใส เนาะ บ่เออเด้อสวัสดีแต่ว่ามันใหม่แล้วจักว่าแต่มันชุก เนาะเบิ่งอยู่ชาวพล โอ้มึงแน่น่ะคนกุ้มอยู่ โอ้ย โอ้เป็นเท่าแล้วป่านนี้ อืม เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน จักละมุกจักหัวเนาะพ่อมาแต่ว่าบ่ต้าจับหัวนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นแล้วพี่น้องเนาะ น้องน้องชายมุกจักหัวก็ แก้วซอง มันต้นหนึ่ง ใส่แล้วเนาะบาดโอ้พี่มันต้นเกเรอยู่เทิงพี่พี่น้องเอ้ย สุกบ่เนาะบาดนี่ ถ้ามันสุกแม่มันอ่อนเนาะ ไม่เอานะ เอา ทางนั้นมุก ทางนี้หนึ่ง โอ้มันต้นแข็งเกเรอยู่ มุกไม้ก่อนพี่น้องเนาะ มันแก้วโอเคอยู่ หมอหมอมันต้นนี่ แข็งโป๊ะ อืม อ่ะ ผมมุกเข้าไว้นี่ละ สุกแล้วน้องท้องชาย แต่ตัวมันต้นนะ บุชุก แข็งอยู่ แต่มันแก้วนี่ก็บุฮู้ละเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งขออนุญาตบี้ก่อนเด้อ อืม ฮึบ โอ้โห เหลืองอามลาม สาวจ้อยโมเมนต์สาวพลแล้วก็เอาไป สู่ทางเขา สาวแตวเนาะทางเขาลุงช้างเพิ่นกินอยู่เฮือนสาวจ้อย โก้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 กูหอนแท้ โอ้ โอ้ อืมฮึ ฮอดพี่น้องเนาะ มาน้องท้องใสมา กินมุกมันกินมุกมัน บ่อยากชุกปันใดเนาะพี่น้องเทิงๆนี่ มันแข็งเหลืองเทิงอยู่ วางเอาคือสิบุญยืงเทาะ อือหือ ว้า เดี๋ยวหัวนี่ไว้น้องท้องใสเนาะ พอแล้วกับเจ้าใช้กับหนูถึกถึกอยู่บ่ บ่น้องท้องใส เจ้าใช้กับหนูว่านี่ถึกบ่
แห้วมันบ่ตั้ม
ฮะ
แห้วกับบ่มี
ได้บ่
แห้วด้วยเฮ็ดแห้วเองเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แหละ
ได้ ได้ได้อยู่บ่วะ
บุกมันลาดมันบ่ค่อยตั้ม
อืม
มันมีกับกับมันนั่งเดียวกับหางกับมันหน่อยก็นู่อีก
โอ้
มันกัดอยู่ลั่นแล้วบ่ถือ แต่คนมัน
เพราะว่า เพราะว่ามันบอกคืออันว่า อย่างใด
กับมันมันบ่มันบ่ใหญ่กับหน่อย กับใหญ่
มัน มันมันบอกคือกับเล็กบ่ โอ้ เอาไปถอกบอลอันนั้นน้ำมันคือเก่าแล้วน้องท้องใส่ เหลือเนาะ ได้พอหนึ่งมัน
กับเล็กกับใหญ่เออใส่ถือก็
โอ
กับ้เล็กกับกับหน่อยมันก็บ่ถือกันนุ่มใหญ่กว่ากับอีก
อืมอืม
มันมีแต่ข้าวเออ
หนูท้องขาวจะได้กินอยู่เนาะ
เลย ล้างเบี้ยนะครับ
อ
แต่กายืมีกับใหม่แบบว่าไอ้บ่วงแต่มันต่ำแล้วก็จะค่อยถือ
ม โดยโดย
แต่มันสนุกมันมันสลายกันก็ลีก
อืมอืมอืม
เฮ็ดทางใหม่แบบนี้ก็ เนี่ยใช้เบี้ยนูผูกอยู่ตัวใหญ่ มันมันสลาดนี่แหละใช่มันมันมันกินแหละไปกินมันไหม
โอ้ย
ใช้ทางมันปุ๊บมันก็เที่ยวมันไหมอีกเอ้า
มันก็เบิดอันสลัดน้ำหนูแหละ อ่า
มันลัก
ลาคุบาทนี้
ไปเนาะ ล่างคุบาทโอ้ยอยากได้ยินคำนี้จะโดนเนาะ ป้า เรียบร้อยบาทนี้ เอาเอาไปถอกพูดคือเก่า โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้มุกน้ำหลังยังบุชุกอยู่บ่เจ้านี่ก่อนชุกเลย ไวเลย ชี้แม่รถ
เออจังหน่อยก่อน
จักหน่อยก่อน ว่าจักหน่อยได้ มันฮ้อนกินพวกมันฮ้อนได้นี่กินพวกฮ้อนพ่อนพวกเมาเพิ่นว่า อย่าเมาแล้วพ่อนบ่เป็นเด้
แข็งเบิดได้ติด
โอ้ย นี่กันแล้ว นี่กันแล้วนี่พวกมันฮ้อนนี่อ่อนแน่ เหลื่อมเทื่อม แต่ว่า แต่ว่ามุกนี่สิหวาน มุกนี่สิหวานกว่าหนึ่ง หนึ่ง ไม่หยัง เผ็ดฮ้อน
กินมัน
เป่าเป่า
มันเหมือนกันเลย
อืม
กินมันติดเหงือก
แม่นอยู่
กินเปลือกติดแก้ว
นะหัวตัวมุกนะโคโลอยู่มันดำ
มันแมงบ่
บ่ เดี๋ยวมันแข็งบ่ฮู้เป็นหยังโคโลอยู่
มันแมง
มันแข็งแข็งนะ
มันแข็งมันแน่นคิวๆ
เออ นั่นน่ะจนชิไหม้คือคืออยู่นะ
เรียบร้อยแล้วบ่ ไปไป
อืมออกดอกแล้วนี่เนาะ อืม
เอาเลย เอาดอดนะ
บุญเพิ่นลีเนาะเพิ่นลด ปลูกสั่งออกมากออกดอก มันต้นน่ะบ่ได้เจ้าไปเที่ยวเด้อ มันยังแข็งอยู่กินบ่ได้ โอ้ยสาวจ้อยได้กินมันกับบ่เอิ้นเนาะ ท่วงเอาแล้ว หมู่บ่เอิ้นจักเทื่อ เบิ่ง ไปหยอกมันก่อนเนาะ อ่า ได้กินกับเฮ็ดจะม้อยอยู่แท้
ปูเต็ปงปูเต็ปง ปูเต็ปง
ยาบ่ค่อยได้เอ็มร้อยของสิบ่ให้
เดิมเด้อ
อืมใครแน่จ้ะ งามไว้ดิผักแล้วเนาะ
นี่แล้วปอกได้เนาะ
ค่อยค่อยค่อยมุกก่อนเจ้ายังไม่ชุกเลยเนาะสบายดีเด้อ
ปูเต็ปงปูเต็ปง ปูเต็ปง
เอาหยัง
แม่นว่าเถอะจ้ะ
โอ้ยหยังของเจ้านี่
ยังวะ
โอ้โห
ฮะ
จะโตในถ้วยพี่น้องเนาะ
เพราะแต่ก็ต้องบีบแห้งในเถอะจ้อยเราบีบแต่คุยเราได้
อืม
ตัวคอยกินบ่ได้คอยได้นะ
บ่อันของชาวพลมันอ่อนเด้
อืมว่าเจ๋งว่าเราหนึ่งถึง
หนึ่ง
เบื่อบ่เลยของชาวพลนะกราบขีบบ่ยัง มุนดิเป็ดอยู่
อืม มากินมันนำกันเด้อเหรอวัง
แต่ว่าแต่ว่าแซ่บเด้อเนาะอ่าแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อู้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 
ลมเลยเลย
ปกกับปกอ่ะ อ้าวเรียบร้อย อืม
หมดแล้วบาดนี้เนาะ
อืม อ่านบ้านบ้านเจ้าเอิ้นน่ะก็
ปง
ปง ปงคือมันฉบับมันต้นเนี่ย
บ่ฮู้ปงคือกัน
ปงต้นเนาะ ปงต้น
อันนี้ปงเครือ
อืมนี่ปงเครือนี่ อ่า อ่ามันยังก็ ขอยจักแล้วบัดนี้สงาบนะ
งับ
เออ
แม่นหยัง
งับ
อ๋อสงาบนี่หนาวแม่นบ่
โดย
สงาบนี่หาวนอนแม่นบ่
<laughs> จะอาบ
เออสะอาด <laughs> สะเงยได้ถ่ายสงาบสะเงยได้บ่มีบ่
บ่
บ่ ตะกู้ตะกู้ว่าเนาะเพิ่นว่า
ตะกูแม่นหยัง
กูก็นั่ง
อ่า ก็อะอะอะไรเล่นอะไรเล่นนะเพิ่นให้เรียนแถวเหมือนเด้ อืม
อะไรเล่นแม่นหยังเจ้าจ้อย
อืม ถ้าพ่อพี่ถ้าพ่อพี่ชาวจ้อยบ่ค่อยฮู้เนาะถ้าพ่อ
เอออันเดียวกันบ่
อ่า
เขตเทพผลเขตนี่อันเดียวกันเนาะ
แซ่บบ่พ่อ
ครับ
แซ่บอยู่
ดีหวาน
อืม กินหวาน อืม มัน อ่าตะมุกแห้งหวานได้หนึ่ง
ๆโดย
ทั้งยุ่งมันจากจาง
มันจะแซะเลยเนี่ย
ระวังระวังมันกับเมียเลือกไผ
น่ะ
ว่าเราเลือกเมียกับกระเพาระวังขาดกระเพานี่ขาดได้ขาดเมียขาดบ่ได้
อืม อ่า
ไปหาเมีย
อ่า
ไปย่าน
อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นคำแซวเป็นคำเว่าคำหยอกกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ไกลเลย
ไม่ยังระบาดนี่พอเพิ่นเอิ้นหยังก็ อืม
ฮะ
อืม ทางนี้ทางเพิ่นอยู่ใกล้บ้านเนาะยังบ่เข้าเมื่อ เนาะพี่น้องเลยคือจะได้ กลับก่อนได้บ่ได้อีบันเนาะเพราะว่ามื้อนี้คือจะบ่ได้เมื่อค่ำดอก มีเวียกเนาะสามีเพิ่นให้เมื่อแต่เว้นแน่เพิ่นว่า จังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะ อ่ะท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ เอาท้ายคลิปนี้กับทางบ่าวต้าอีกก็คือจะได้กลับก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย